สวัสดีครับไปกะปอครับวันนี้เราอยู่ที่ยำร้านสุครับผม ยำร้านสุนะครับ
กลางนะลูก
ยำเห็ดแล้วก็ลูกชิ้นเพื่อสุขภาพนะครับผม
กลาง
สวัสดีพี่ตีพี่สุครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ แสดงว่าวันนี้ลูกค้าหมดไปหลายชุดแล้ว มาถึงช่วงนี้ก็จะสโล
มาไปชุดหนึ่งแล้วลูก
หมดไปชุดหนึ่งแล้วนะครับ นี่นะครับ สำหรับร้านนี้นะครับถ้ายังไม่เคยมาทานนะครับ เป็นยำเห็ดแล้วก็ลูกชิ้นแล้วก็ผักต่างๆนะครับ อย่างที่เห็นเลยเมนูที่ร้านนะฮะจะมีอย่างนี้ อย่างละ10 บาทนะครับเมนูละ10 บาท สำหรับน้ำยำที่ร้านก็ ออก รสชาติเปรี้ยวเค็มครับ ออกเป็นน้ำยำซีฟู้ดนิดนึง เมนูขายดีก็จะมีเกี๊ยวปลาครับ แล้วก็ปูอัดต่างๆนะครับ ที่อย่างก็ยำให้ฟรีครับผม
ลูกค้าใส่นี่ไหมไปไหนเอ่ย
ไปไหนแล้วเอ่ย <laughs>
จ้า
ขายจนลูกค้าหายเลย
10 บาททุกอย่างจ้าลูกค้าใส่ถาดพ่อถาดนะลูกค้า
นี่นะครับสิ่งที่เห็น เมนูละ10 บาทครับ
อ๋ออันนี้ใช่ไหม ใช่ไหมอัน5 อย่างใช่ไหมโอเคใส่นี่ไปแล้วนะ
ส่วนมากยำมาม่าต้องใส่เครื่องเนาะ
ค่ะ
จะหอม
2 2 4 5 6 7
7 อย่างครับก็70 บาทครับ
เผ็ดไหมคะลูกค้า
ลูกค้าของที่ร้านนี้มีหลายวัยนะครับ
ใส่ของใส่ถ้วย อันนี้ไม่เผ็ด
แบบไม่เผ็ด
ยำไหมครับมาละ10 บาทจ้า
จ้ะ
ฟรีจ้า
มาซื้อบ่อยไหมครับ ซื้อบ่อยไหมเอ่ย มาบ่อยอยู่เนาะ มาเดินเที่ยวมาเดินเล่นเนาะ ครับ
ไปทานได้ครับยำเห็ดยำลูกชิ้นยำหมูยอจ้า วางลูกค้าลูก
ขาดไม่ได้เลยคือลูกชิ้นปลาเนาะพี่สุ
เกี๊ยวปลา
เกี๊ยวปลาลูกชิ้นปลา
ค่ะ นี่อันนี้ค่ะ
ไหน
โอ้เกี๊ยวปลาเหรอคะเกี๊ยวปลาค่ะ
อันนี้คือเกี๊ยว
เกี๊ยวปลาสามย่านครับอร่อยอร่อยติดใจแน่นอน
ปลาทำย่านอร่อยจ้ะ
เกี๊ยวปลาสามย่าน
นี่นะฮะที่ร้านข้าวยำรวดเร็วว่องไวครับ
3 4 5 6 6อย่างนี้ใส่เครื่องมาม่าไหมจ๊ะ ไม่เลย โอ้ใส่เครื่องมาม่าไหมคะ
นี่ของ
อย่างไหมเนี่ย
ไม่เจ็บจ้ะ
ติดอย่าง70ครับ
จ้ะ
อันนี้คือไม่เผ็ดมากใช่ไหม
เราไปพริกขี้หนู
อ๋อ ยังใช้พริกขี้หนูสองสีเหมือนเดิมเนาะพี่เนาะ บางร้านอาจจะใช้อีกแบบหนึ่งเขาเรียกพริกอะไรนะ
แดงจินดา
พริกแดงจินดา อันนั้นจะเป็นพวกยำที่แบบอาหารทะเลอาหารสดๆอย่างนั้นเนาะพี่เนาะ ก็แล้วแต่เลือกใช้นะครับ
เมื่อก่อนก็ใช้ลูก
เมื่อก่อนก็ใช้ใช่ไหม
มันเผ็ดไม่สะใจถ้าพริกขี้หนูลูกค้าชอบทานเผ็ด
อืม อ๋อ
หรือแม่ค้าซาดิสหรือเปล่าไม่รู้
ลูกค้าหรือแม่ค้าที่ชอบทานเผ็ดๆอ่ะ
แม่ค้าซาดิสไหม
<laughs>
พอมันเผ็ดไม่สะใจอะ
ครับ
หนูใส่เคยได้ถุงลูกหกอย่าง ใส่ถุงห่อ
ถ้าคนเขากินพริก ขี้หนูอย่างนี้ก็เขาก็กินนะบางคนเขาก็ว่ามันคาวไอ้มันเหม็นเขียวใช่ไหม
เผ็ดโดด
แต่มันจะเผ็ดโดด
แต่มันก็อร่อย
ใช่ ใส่กับพวก
2
ลาบน้ำตกส้มตำก็จะเป็นลูกโดดที่ดีเลย
4 6 7 ลูกค้านี่ 7อย่างลูกค้าใช่ไหม เผ็ดไหมจ๊ะ ทานเผ็ดไหม
ขายได้แบบเรื่อยๆเลยนะฮะ
เอากลางๆเนาะ ไม่ใส่นะ น้องหก
ใส่มาม่าวุ้นเส้นอะไรไหม ใส่ถ้วยนะครับ
ยังไม่เคยเห็นพี่ตีพี่สุขายหยุดเลยนอกจากมีธุระ
ใช่ถ้าเกิดไม่ได้ไปไหนอะขายทุกวันหมด
ขายทุกวันเนาะพี่เนาะ
คนมีค่าครับ
นอกจากธุระ
อะไรนะพี่
คนมีค่า
คนมีค่า
สวัสดีค่ะ
ค่าบ้านค่ารถค่า
<laughs> ค่าบ้านค่ารถค่าบ้านเหรอ
ค่าครับ
<laughs> ตอนแรกผมคิดอยู่แป๊บหนึ่งค่าอะไรนะอ๋อค่าบ้านค่ารถ
อันนี้งบพ่อหนูพูดไว้
ค่าสารพัด
<laughs> ใช่ครับ ก็เลยไม่ได้หยุดเป็นปริยายเลย
หยุดไม่ได้ครับ
หยุดไม่ได้ มาชิมกันนะครับมาชิมแวะมาชิม ที่ตลาดนินจามาตะครับ เจ้านี้เป็นเจ้าแรกๆอยู่แล้ว เผื่อจะถูกปากต้องมาลองชิมก่อนเนาะ
ใช่จ้ะ อันนี้7 อย่าง
ตะกี้ลูกค้า ลวกจิ้มก็ได้นะครับลวกแล้วก็ใส่ผงน้ำจิ้มราดได้
อ๋อ ลวกเฉพาะแต่ละเมนูแล้วก็เอาน้ำจิ้มแยกไปจิ้ม ก็ได้เนาะก็ดีครับ
จิ้มราดก็ได้ ตะกี้ลูกค้าก็มา3-4 คนครับ
ครับ
จิ้ม
7จ้ะ
70 บาทครับ
ไม่เผ็ดเลยเผ็ดน้อย
เป็นแบบแยกน้ำผักลวก เผ็ดน้อยนะครับ
ครับ
ผักลวกนะ ผักลวกนะจ๊ะ
เผื่อท่านใดอยากทดลองไปทำขายนะครับก็ ถือว่าไม่ยากไม่ง่ายครับ ยำลูกชิ้นแล้วก็ยำเห็ดต่างๆ วันนี้คึกคักเมื่อวานผมก็มานะแต่ว่ามันจะแบบ
เงียบ
มาเงียบหน่อย
เงียบๆยิบๆเนาะ
วันนี้ลูกค้าคึกคักหน่อย
ตั้งแต่วันพุธ
ครับ
ตั้งแต่วันพุธมาเงียบ
เหรอครับ จะมาพิธีก็จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์
ยำไหมครับลูกค้า ยำเห็ดยำลูกชิ้นยำหมูยอไม้ละ10 บาทยำฟรีจ้า
แยกน้ำยำผักลวกค่ะ
อ๋อ นี่คือแยกน้ำนะ
ผักลวกเผ็ดเนาะ
ก็เก็บไว้ได้
ยำเห็ดยำลูกชิ้นยำหมูยอครับ
ทานพรุ่งนี้ได้จ้ะ
ครับ แยกมาทานทีละนิดทีละหน่อยได้
ไม้ละ10 บาทครับลูกค้าหยิบใส่ถาดได้เลยจ้า
ก็ไปถ่ายอะไรจ้ะลูกค้า
ก็ยินดีบริการครับถ้าเกิด
10 บาททุกอย่างครับ
ท่านใดที่มาเที่ยวที่นี่ไม่จำเป็นต้องมาทานแค่ร้านนี้โดยเฉพาะนะครับ
ห้าอย่างค่ะห้าอย่าง
ลองมาชิมร้านอื่นๆแล้วก็ เกิดเปิดมาเจอคลิปแอดมินก็กระซิบแอดมินหน่อยละกันว่าร้านไหนอร่อยเดี๋ยวจะขอไปถ่ายบรรยากาศมาให้ชม
น้องจะได้จ้า
เพราะว่าร้านนี้แอดมินก็กินมาเหมือนกัน ถือว่ารสชาติอร่อยใช้ได้ครับ ถูกปากดี
ยำเห็ดยำลูกชิ้นยำหมูยอจ้า
ได้ค่ะ
ลูกค้าก็ทยอยมาเรื่อยๆ ที่เห็นกระทงที่ใส่เห็ดใส่อะไรเนี่ยจะทำใหม่ตลอดนะครับ
ได้ครับ
มันมีอายุการใช้งานกี่วันพี่สุกระทงเนี่ย
ถ้าเห็ดเนี่ยถ้าเกิดอยู่ ในตู้เลยนะอยู่ได้เป็นอาทิตย์ถ้าเกิดในความเย็นสม่ำเสมอแต่ถ้าเกิดแช่น้ำแข็งมันจะช้ำเร็ว
เหรอ แล้ว เหรอแล้วใบตองมันมีกระทงใบตองใช้ได้กี่วัน
ถ้าเกิดอยู่ในตู้เย็นอยู่ได้เป็นอาทิตย์เหมือนกันเป็นเดือนได้เลยหนู
โอ้เหรอครับ
ใช่แต่ว่าอันนี้ ที่จะทำอาทิตย์ละครั้ง พอวันที่ขายเสร็จก็คือทิ้งหมดเลย
อ๋อ อ๋อเราเปลี่ยนใหม่ตลอดดีกว่าเนาะ
2 4 5
เรื่องของเรื่องไอ้พวกใบตองก็ไม่ได้ว่าราคาสูงอะไรมากก็เปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้ครับ
6อันเดียวกันเนี่ย6 7 8 9
เอาครบ10ไหมครับ อย่าง
ใส่ข้าวมาม่าไหมจ๊ะ
ทางร้านของพี่สุกับพี่ตีนะครับ
ยำไปเลยหรือว่าแยกน้ำ
อยู่ภายในโดมนะครับ ตรงข้ามกับ ที่กดเงิน ATM นะฮะ
เผ็ดไหม รสจัดนะ เครื่อง
ค้าใส่นะเผ็ดไหม
เพิ่มไหม
แล้วก็กระเฉดเนี่ยอยู่ได้อาทิตย์หนึ่งแต่ถ้าเกิดเลยจากนั้นไม่ได้มันจะแก่แล้วเลย
อ๋อ
เพราะว่าอันนี้เลือกเอาแต่ยอดๆ3ท่อน
เฉพาะกระเฉดเนาะอยู่ได้แค่อาทิตย์หนึ่ง
แต่ว่าต้องเลือกเอาแต่ยอดๆมันนะหนู
จ้ะ
ถ้าเกิดเราเอาแก่ตรงนั้นนั่นจัด เอาเยอะไปแล้วมันแก่
ครับ มันก็เหนียวเหนียวเนาะไม่อร่อย
ใช่มันก็จะเหนียวนี่เลือกเอาแค่3ช่อง นอกเหนือนั้นก็คือทิ้งหมดเลย
อ๋อ ครับ นี่นะก็เป็นความใส่ใจของพ่อค้าแม่ค้านะครับ แต่ที่ถ่ายมาตั้งแต่ต้นคลิปนี่จะเห็นได้ว่า แทบทุกเมนูจะมีมาม่าตลอดเลยนะ มาม่านี่ขาดไม่ได้เลย เคยเอาไวๆมาขายไหมพี่
ยังลูก
ยังใช่ไหม
เคยลองเอานะ เคยเอามาลองทำทานดูก่อน
เหรอ
เราใส่เครื่องปรุงมาม่ามันจะออกเค็มกว่าไอ้พวกมาม่านี้
อ๋อ
ก็เลยว่าจะต้อง เดี๋ยวเราเอามาปรุงใหม่ว่าตวงน้ำยำใหม่
เลือก อ๋อ
เพราะว่าอย่างไอ้นี่มันตวงเรารู้แล้วว่าตวงยังไงอะลูก
อ๋อถนัดกับตัวมาม่าไปแล้ว
เราต้องเริ่มมาตวงใหม่กลัวมันปนกันแล้วกลัวมันจะ
ครับ
ไม่ได้รสชาติอย่างที่ลูกค้าต้องการ
ครับ
นี่10 อย่างลูก
อืม
อะไรอ่ะนี่เหรอ ไม่ตักเลยเหรอนี่แยกน้ำยำนะจ๊ะ
100 บาทพอดี สำหรับบรรยากาศวันนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปต้นคลิปนะครับ ถ้ายังไม่เคยมาทานนะครับที่ยำร้านสุยำลูกชิ้นยำเห็ดเพื่อสุขภาพครับ
2
ก็ลองแวะเวียนมาทานนะครับเผื่อจะถูกปากถูกใจนะครับหน้าร้านจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ลูกค้าจะมารุมเยอะๆอย่างนี้แหละ
ใส่เครื่องมาเลยเนาะ
เปิดขายทุกวันนะครับสำหรับยำร้านนี้วันพุธจนถึงวันอาทิตย์กันเลย สำหรับวันนี้ไปกะปอครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้แอดมินมาถ่ายบ่อยๆเนาะ แล้วก็ใครชอบก็แวะเวียนคอมเมนต์มาคุยกันครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ